สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องวีญ่าจะมารีวิวภาษาเหนือ สอนภาษาเหนือใช่ไหมคะ วันนี้สอนคำว่าอะไรคะ
ว่า ตักน้ำกอกน้ำ
กอกน้ำ แปลว่า กอกน้ำแปลว่าขันน้ำ
คำน้ำแปลว่า
ค่ะ
กอกน้ำแปลว่า
แปลว่า ขันน้ำ
ขันน้ำ
ค่ะ น้องวีญ่าใช้ ก๊อกน้ำแปรงฟันใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
หนูก็เลยเป็นฟันนี้
อืม ไม่ใช่ก๊อกน้ำแปรงฟัน ก๊อกน้ำขันน้ำ
หนูเป็นฟันเก่งมากค่ะ
เหรอคะ หนูแปรงฟันเก่งมากเหรอคะ
ค่ะหนูเป็นฟัน
อืม ใส่ยาสีฟันไหมคะ ใส่ไหมคะ
ใส่น้ำ
ใส่น้ำ แปรงฟันก็ต้องใส่ยาสีฟันดิคะ
ไม่ต้อง
ไหนไหน ไหนโชว์ โชว์นี่ โชว์ โชว์ฟันหน่อย โชว์ฟันหน่อย อืม อืม แปรงทุกวันไหมคะ
เป็นทุกวัน
เหรอคะ ใครแปรงให้คะ
ป้าเพชรแปลงให้
เหรอคะ อื
ค่ะ
ม โอเคค่ะ บ๊ายบายก่อนคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าน้องวีญ่าสอนใหม่นะคะ
คลิปนี้หนูสอนไหนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืม subscribe ให้น้องเยอะนะคะบ๊ายบาย